Long time not contact. Seven three, thank you.
อ่าอ่าเห็นไหมทดสอบ นี่ Helical Right นี่
沪深三百、中证一千和上证五零等宽基 E T F 前十大持有人占比。
นี่ก็จะเป็น วิทยุ Iradio นะครับ ตัวนี้ลักษณะกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ ก็จะมีตัววิทยุนะครับ Iradio อย่างนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ คู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือการใช้งานนะครับ เสา เสา เนี่ยนะครับ ที่แท่นชาร์จนะครับ สายคล้องนะครับ แท่นชาร์จจะเป็นแท่นชาร์จ Type C นะครับ นี่เป็นแท่นชาร์จ Type C อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ต่อมาตัว Iradio ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดกำลังส่ง สิบ วัตต์นะครับ ใช้ความถี่ได้ตั้งแต่ อ่าล้อได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์จนถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์ตัวแบตเตอรี่อ่าอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ per hour นะครับอย่างเงี้ย ใส่ไปปุ๊บ ตัวนี้มีเสา สามารถใส่เสารับฟัง เอช เอฟ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะครับ เปิด เนี่ย อ่าคุณเปิด นะครับ ตัววิทยุตัวนี้ อ่า มันเป็นยังไงนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ เอฟ เอ็ม ได้ตั้งแต่หกสิบสี่ จนถึง อ่า หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอส ดับเบิลยู อยู่ที่ สองจุดสาม ถึง สามสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ MW ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย อ่า กิโลเฮิรตซ์นะครับ แอล วี หนึ่งร้อย ห้าสิบสาม ถึง สองเจ็ดเก้า นะครับ อ่า ดูความถี่การส่งนะครับ สิบแปด ถึง หกสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบหก จนถึง ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ารับเนี่ย คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่ สิบแปด จนถึง หกร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ แปดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซี บี ได้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะมาแถมกับ อ่า ตัวนี้ถ้าซื้ออุปกรณ์เสริมมันจะมีอุปกรณ์เสริมคือเสา อ่า เสาโดนัทนะครับ เสาโดนัทอย่างนี้นะครับ เสาโดนัท เสาโดนัทตรงนี้คือยังไง คือสามารถใช้ตั้งแต่ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์ สี่ เมกะเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่เมกะเฮิรตซ์นะครับ High L นะครับ สิบสอง นะตรงนี้ก็จะใช้เป็นกิโลเฮิรตซ์นะครับเนี่ยเสาโดนัทจะได้ใช้ได้สองสองระบบสองระบบคือต่อยังไง ต่อกับตัวนี้นะครับนี่ หมุนตัวนี้เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูท่านดูก่อนนะครับอันนี้คือผมติดไว้ การใช้งานคุณสามารถกด ดูสเปกตรัมได้เนี่ย เลื่อนดูสเปกตรัมความถี่ไหนเคลื่อนเคลื่อนเข้ามานะครับตามความถี่นะครับ อ่า หรือว่ากด จี พี เอส นะครับรุ่นนี้ไม่มี จี พี เอส แต่มันมีฟังก์ชัน จี พี เอส นะครับ ก็อ่าก็มาดูกันประมาณนี้ครับนั่นแหละ ก็ตัวนี้ก็ถ้าปิดโหมดปิดอ่าปิดหน้าจอปิดได้นะครับเห็นไหมนี่ อ่า คุณสามารถฟังอ่าฟังวิทยุ อ่าฟัง เอช เอฟ ได้นะครับ เอช เอฟ เนี่ยเปิดอย่างนี้มาใช่ไหมรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เนี่ยอย่างนี้ ฟังก์ชันเมนู ฟังก์ชันเมนูก็คือเนี่ยคุณสามารถหมุน เนี่ยตั้งได้ตั้งได้หมดนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นเลเวลไหนอะไรยังไงนะครับนี่ เนี่ย เนี่ย ได้นะครับ การเปลี่ยนการเปลี่ยนคลื่นความถี่คุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเปลี่ยนอันนี้นะครับคือเรียกว่าเปลี่ยนตั้งความถี่ เนี่ยได้ได้หมดนะครับ เนี่ยคุณสามารถใส่เสาโดนัท ใส่เสาโดนัท อ่าผมใส่ให้ท่านดูว่าเสาโดนัทยังไงนะครับ ใส่อย่างนี้ หรือว่าเสาเสา เอช เอฟ อันนี้ไว้สำหรับเป็นเสารับความถี่ เอช เอฟ นะครับความถี่ เอช เอฟ เนี่ย แล้วก็กดฟังวิทยุ เนี่ย เนี่ย นะครับกดครั้งเดียวปุ๊บมันก็จะมีเสียงนะครับอ่าก็การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสาธิตวิธีการใช้งานการแต่ง การแต่งเครื่องการโมเครื่องเลยนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยเนี่ย เนี่ยคุณสามารถตั้งความถี่ได้ ได้ยี่สิบเจ็ดเมกะเฮิรตซ์อะไรพวกนี้ได้ได้นะครับเดี๋ยวมาใส่ให้ท่านดูนะครับ ยู วี เก้าแปด Plus นะครับ Iradio Technical Light อ่าสามารถต่ออย่างนี้ได้นะครับมาใส่หูฟังนะครับเป็น Technical Light สามารถกด test อ่าอ่าเห็นไหมทดสอบ นี่ Technical Light นี่ นี่ เสาสามารถงอได้อย่างนี้นะครับนี่ เนี่ย เออ เห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ นี่ อ่า ทดสอบ ทดสอบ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  นี่นะครับ Technical Light อืม อ่า Technical อ่า UV เก้าสิบแปด Technical Antenna FrankTEch Antenna FrankTEch อ่า Antenna FrankTEch อ่า PTT TPT อ่า PTT อูครับ อ่า listening ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ โอเค
Sierra One Alpha Bravo Echo Two Five November Alpha Yankee บ้านไฟยังกี้ครับ เจ้า Echo Two Five November Alpha Yankee วายูเจ็ดสิบสามขอบคุณครับ
เขาชัยสนพัทลุงวสองเปลี่ยน มีอุบัติเหตุทั้งสองราย พอจะมีรายชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บบ้างหรือไม่ เป็นเขาชัยสนจากพัทลุงสิบหนึ่งสามแปด
กระบะบวก เอ็น ซี ในทางบ้านหนองม่วง บาดเจ็บไม่รู้สึกตัว การแสดงวสองแปดวหกให้ศูนย์กู้ภัยทราบ
I recommend you just set that base at the half speed all day. There are birds everywhere. Push again.
Long time, long time not contact. Seven three back to you.
All right. This is you, my friend. Uh, and we'll just give out. Oh, wait a second. Echo Alpha five Charlie Hotel. Go ahead, over.
Hey, uh, good evening. And your signal report in the Sugar Palestine is a very strong receive. Right, Roger.
You're fifty-nine, about two or three D B, a beautiful signal, over.
Okay, thank you very much for the report. And uh, it's an extraordinary, extraordinary nice for the communication. Thank you very much for the report. And good D X in this line, Roger.
Thank you. Uh, the Hotel Alpha two, go ahead. Yankee X-ray, Multimess, you're fifty-nine, over.
Seven oh nine, my, my name is Valentino.
Uh, is good for D X, uh, over.
Seven oh nine in Bucharest, Romania. My name is Valentino.
Again, beautiful uh, signal, uh, five nine, about two or three D B over. Yankee Oscar three, Yankee X-ray, W one Z Y.
百分之六十五。但是不同类型的 E T F 的前十大占比差异显著。沪深三百、中证一千和上证五零等宽基 E T F 前十大持有人占比普遍超过百分之八十，而医药、新能源与金融地产等行业 E T F 前十大持有人占比仅在百分之二十到百分之四十之间。从资金类型来看，前十大持有人资金结构高度集中，以中央汇金为代表的国家队、联结基金和保险三类资金为主导，合计占比超过百分之九十。期货、信托等其他资金类型占比均低于。